สวัสดีครับกระแสข่าวดัง มาแล้วครับ โดนดราม่าอีกแล้วชาวเน็ตติงหวั่นเกิดอันตราย พิมรี่พาย ขึ้นยืนบนฟอร์คลิฟต์ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแม่ค้าออนไลน์เป็นที่โด่งดังอย่างมาก เชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักเธอเป็นแน่ และถือเป็นอีกหนึ่งคนดังที่เจอประเด็นพูดถึงไม่เว้นวันจริงๆสำหรับพิมรี่พายแม่ค้าออนไลน์ซุปเปอร์ อย่างกรณีไลฟ์เมื่อวันที่ 29 มกราคม ที่ผ่านมา ซึ่งกลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาเบาๆหลังมีคนนำช่วงหนึ่งของวิดีโอดังกล่าวโพสต์ลงโซเชียลหวังสร้างสีสันและเรียกรอยยิ้มให้กับหลายๆคนที่ผ่านเข้ามาดูเป็นช่วงที่พิมรี่พายได้ขึ้นไปยืนอยู่บนฟอร์คลิฟต์ และบอกให้คนขับยกตัวเองขึ้นด้านบน ก่อนจะให้เอาลงมา แต่ปรากฏว่ามีชาวโซเชียลเข้ามาตักเตือนกันยกใหญ่ ว่าเป็นพฤติกรรมไม่ควรทำเพราะเสี่ยงอันตรายเป็นอย่างมากทั้งยังเข้าข่ายผิดกฎหมายอีกด้วยทั้งนี้ราชกิจจานุเบกษา เผยแพร่กฎกระทรวงแรงงานพ.ศ. 2564 เกี่ยวกับการกำหนดให้นายจ้างบริหารจัดการและดำเนินการด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน ให้เป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนดในกฎกระทรวง และเพื่อให้การทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรปั้นจั่น และหม้อน้ำให้มีมาตรฐานอันจะต้องให้ลูกจ้างมีความปลอดภัยในการทำงานมากขึ้น ช่วงที่ระบุเกี่ยวกับรถยกข้อที่ 42 ระบุว่านายจ้างต้องควบคุมดูแลไม่ให้บุคคลอื่นนอกจากผู้ขับรถยก หรือโดยสารขึ้นไปบนส่วนหนึ่งของรถยก ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟังฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ